ผู้ใฝ่ในธรรมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง จะได้มาพูด เกี่ยวกับกุศลมูล กุศลมูลคือราก เอา รากเอาของความดีรากเอาของความดีสามอย่าง รากเอาของความดีคือหนึ่งอโลภะไม่อยากได้สองอโทสะ ไม่คิดประทุษร้าย เขาสามอโมหะไม่หลง ผู้ใดยังอยากผู้ใดยัง กุศลมูลทั้งสาม นี้ให้เกิด มีขึ้นในใจความดี อย่างอื่นแต่ยังไม่เกิดก็จะเกิดแต่เกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญมากขึ้น <coughs> เราควร ควรทำควรทำให้ไอ้มี ไอ้มีในตนเองในตัวเรานั่นแหละ กุศลมูลนี่คือเขาเรียกว่ารากเอาของความดีขั้นพื้นฐานคือถ้าใครไม่มี กุศลมูลนี่คือจะไปทำความดีนี่ก็ยากอยู่ นั่นเราต้องต้อง <coughs> แต่อยากให้มีกุศลมูลคือเราต้องสร้าง ทำให้มีใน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 จิตในใจเรา อ่า คือ เอ็นข้องใครกันแล้วแต่คือเราไม่มีความอยากได้ก็เรียกว่าอาโลภะคือเอ็นอะไรก็แล้วแต่คือเราทำใจเฉย ทำใจเฉยเฉยไม่อยากได้ ไอ้เป็นไป ก็เดี๋ยวไอ้เป็นไปตาม ธรรมชาติมันแต่ ไอ้มันได้ได้โดยที่ได้โดย บริสุทธิ์ ได้โดยได้โดย ทำนองคลองธรรม แล้วก็ ช่องนี้อโตสะอโตสะนี่คือไม่กิตระ ไม่คิดประทุษร้ายกับใครก็แล้วแต่กับคนที่ทำให้เราเสียใจกับคนที่ทำให้เราดีใจ เราอย่าไปคิดประทุษร้ายกับเขาแม้แต่ก็คือ กรรม ใครทำใครได้ตามพุทธศาสนาของเรานะ กรรมนี่ก็การกระทำคือกรรมคือการกระทำ ใครทำใครได้ของแบบนี้ แต่เราไม่อยากให้ คนอื่นมาคิดประทุษร้ายเราเราก็อย่าไปคิดประทุษร้ายคนอื่นคือ ละอโทสะจ้ะ ข้อสามนี่สำคัญมากข้อสามนี่คืออโมหะคือ ความไม่หลงความไม่หลงนี่ การที่เราจะเป็นคนที่ไม่หลงนี่คือเราก็ต้องศึกษาศึกษาหาความรู้ ศึกษา หาความรู้ได้จากการอ่านจากฟัง เดี๋ยวนี้โลกทุกวันนี้ มีไล่สองทางด้วยกันที่เราจะหาความรู้ใส่ใส่ใส่ตัวเรา นั่นคือเราก็ ต้องคัดสรรนะ ต้องคัดสรรในการหาความรู้ใส่ตัวของเรา คือ ความรู้ที่ทำให้เรา สบายอกสบายใจแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือทำให้เราพ้นทุกข์ทำให้เราพ้นทุกข์คือเราไม่ทุกข์ไม่ไปเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจกับ สิ่งเหล่านั้นนั่นคือเรียกว่า มันทำให้เราได้รู้จริงคือเรียกว่าเราไม่หลง นั่นเราก็ต้องพยายามนะครับพยายามสร้างกุศลทั้งสามอย่างที่ที่ แรงมันนี่แหละ กุศลทั้งสามอย่างนี้ ต้องทำให้มีในตัวของเรา ถ้าทำให้มีในตัวของเรา ครบทั้งสามอย่างก็เรา มีแต่ความเจริญ เจริญ รุ่งเรืองใน หน้าที่การอ่านในการดำรงชีวิต นะของแต่ละคน จะทำให้เจริญ เจริญขึ้นอย่างเดียว ถ้าเกิดประกอบให้มีในในตนเองนะคือกุศลมูลนะ นั้น เราก็พยายามสร้างนะครับพยายามสร้างพยายามทำครับอาโลปะไม่อยากได้อาโทสะไม่คิดประทุษร้าย อโมหะไม่หลง อ่าก็เรียกว่าเป็นการสร้างกุศลมูลให้มีใน ตัวของเรา ในในเมื่อมันมีในตัวของเราแล้วเราก็ มีแต่คิดดีทำดีพูดดีคิดดีทำดี นั่น ตายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกคนนะขอให้ทุกคนได้มีกุศลมูลคือรักเอาของความดีใน ในตัวเอง ด้วยกันทุกคน ธรรมะสวัสดีครับ